จะบ้าไปแล้วเหรอฮะเมื่อกี้เห็นร้องไห้จะเป็นจะตายอ่ะ
ข่าวดีค่ะ
ไปจะไปไหนก็ไปเถอะป้าฉันกำลังอยากจะพักผ่อน
คุณทยามาค่ะกำลังจอดรถอยู่
ตายจริงแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเฮ้ยมัวแต่อินโทรอยู่นั่นแหละ มีขี้ข้าแต่ละคนไม่ได้ดังใจฉันเลย เฮ้ยนี่ ผมฉันล่ะผมฉันยุ่งหรือเปล่าไหนดูให้หน่อยสิ
อุ๊ยยุ่งนิดๆนะคะแต่สวยเก๋ดูเป็นธรรมชาติมากค่ะอุ๊ยรีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวคุณทยาไปนะคะ
คุณทยาคะคุณทยาโอ๊ย
คุณวันคะเจ็บไหมคะ
อย่ามายุ่งกับฉันโอ๊ย
ใจเย็นๆสิครับคุณ แล้วนี่คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คุณทยาไม่น่าถามเลยนะคะคุณทยาไม่อยู่แล้ววันจะอยู่ได้ยังไงล่ะคะ ดูสิคะเนี่ยเจ็บหมดเลยอย่างเงี้ยวันไม่ยอมจริงๆนะคะ
แล้วคุณจะให้ผมเอาผิดกับใครอ่ะ ผมไม่มีเวลาคุยกับคุณนะเดี๋ยวผมหาคุณอินก่อน
ไปหากันอินทุกออนเหรอ เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ไม่รู้ค่ะ
ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลยสักอย่างบ้าที่สุดเลย
คุณวันคะเดี๋ยวค่ะ
ขอโทษนะครับ ที่บุกรุกมาโดยไม่ได้บอกกล่าว คือผมไม่มีที่ไปจริงๆ
ก็ห้องคุณสจีไง
ผมตั้งใจมาหาคุณนะ อิน
คุณมีธุระอะไรนั่งก่อนสิคะ
เฮ้ย ทำไมเป็นการเป็นงานจังเลยอ่ะทำไมไม่เหมือนตอนที่เราอยู่เมืองนอกเลย
ตอนนี้มันเวลางานของฉัน
ผมเอาไอ้นี่มาคืนคุณอ่ะ คุณลืมไว้ในรถผม แกะดูสิ เนี่ยคนทุกคนที่เห็นนะเขาบอกว่าผ้าพันคอเนี่ยสวยมากเลย
ขอบคุณนะคะที่สั่งมาคืน ถ้าผ้าผืนนี้หายไป ฉันคงจะเสียใจแย่เลย เพราะผ้าผืนนี้ เพื่อนชายของฉันเขาให้เป็นของขวัญค่ะ คุณมีธุระอะไรอีกหรือเปล่าคะ คือ เดี๋ยวฉันคงต้องทำงานนะถ้าคุณคิดจะนั่งก็นั่งได้นะถ้าคิดว่าไม่รบกวนฉัน
ผมไม่มีธุระอะไรหรอก
นี่คุณแม่คิดจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ช่วยวันบ้างหรือไงคะ
หยุดเซ้าซี้ทีได้ไหม แม่ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว
วันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วเหมือนกันน่ะ คอยดูนะ ถ้านางนั่นมันแย่งคุณยาไม่ได้แล้วก็วันจะตายก็ตรงเนี้ย
หัดคิดอย่างอื่นเป็นได้ไหม แม่ถูกมันสับจะเล่นที่ประชุมอ่ะ เห็นใจแม่บ้างได้ไหม เคยนึกจะเจ็บร้อนแทนกันได้ไหม ฮะ ไม่มีเลย อยากจะรู้นะว่าสักวันหนึ่งถ้าเราถูกแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปแม้ทั้งที่ซุกหัวนอนยังไม่มีอ่ะเธอคิดจะลุกขึ้นมาช่วยเหลือได้ไหม เรียนก็เรียนไม่จบครึ่งครึ่งกลางๆไม่เป็นล้อเป็นพาย ฉันจะรู้นะ ถ้าแม่เป็นอะไรตายไปเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ เคยคิดจะ แย่งตำแหน่งนางอินกลับไปนะ อยากจะรู้นะ อยากจะรู้นะเป็นทำอะไรเป็นได้บ้าง แม่ขอโทษนะ แม่เครียดไปหน่อย
ลุงอนันต์นะบ้า จะฆ่าตัวตายทั้งทีก็ไม่ทำพินัยกรรมให้มันเรียบร้อย ต้องมีเงื่อนไขบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ วันเกลียดคุณลุงอนันต์ วันเกลียดนางอินวันเกลียดมันทุกคนเลย
ทุกวัน ออกไปหาคุณทยาเถอะลูก ให้เขาคอยนานเดี๋ยวเขาจะพานเบื่อเอานะ ทำหน้าดีๆจะให้เขารู้ว่าเรากำลังมีปัญหา
วันนั้นผมมีงานด่วนจริงๆเลยต้องรีบกลับ แต่ผมไม่ได้ติดใจโกรธอะไรพวกคุณเลยนะ
แล้วเรื่องวันกับดาวล่ะคะ
ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้โกรธอะไรเลย คุณสองคนน่ะดื่มมากไปหน่อย
ใช่ค่ะวันนั้นน่ะวันกับดาวดื่มมากไปจริงๆวันทำอะไรลงไปอ่ะวันไม่รู้ตัวเลยนะคะ แต่ความจริงอ่ะวันน่ะรักคุณทยา แล้วถ้าใครจะมาแย่งคุณทยาไปจากวัน ไม่มีทางหรอกค่ะ
ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องอื่นคุยกันดีกว่า
เรื่องอื่นก็มีแต่เรื่องกลุ้มๆมาค่ะยิ่งกลับมานะคะมีแต่เรื่องเครียดสารพัด ก็อินทุออนน่ะสิคะ หาเรื่องคุณแม่ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ ทำเอาคนทั้งบริษัทเนี่ยอลหม่านกันไปหมดละ เอาแต่ใจตัวเองยังไม่พอยังจะมาขู่คุณแม่อีกนะคะว่าจะแฉเปิดโปงอะไรก็ไม่รู้
เปิดโปงอะไร
วันก็ไม่ทราบเหมือนกันละค่ะ แต่วันว่านะคะเป็นความบ้าของอินทุออนมากกว่าพูดพล่ามไปอย่างนั้นแหละค่ะคุณแม่เองเนี่ยนะคะก็จะไม่อยากเอาใจใส่เท่าไหร่แล้วค่ะก็เลยปล่อยๆไปเรื่องมันถึงได้บานปลายอย่างนี้ไงล่ะคะ
ก็ถ้าคุณแม่คุณไม่มีความผิดอะไรนะ คุณจะมากลัวเรื่องอะไรเปิดโปงทำไม
นั่นน่ะสิคะ คุณพยาคะ วันว่าเดี๋ยวเราไปดูรูปกันดีกว่านะคะวันเนี่ยสั่งให้สุเขาล้างรูปอย่างด่วนไว้แล้วนะคะเดี๋ยวไปกับวันนะคะ
คุณสุจีเรียกผมเหรอครับ
นั่งสิ แม่หลานสาวเขาค้นห้องคุณหรือเปล่า
เปล่านี่ครับเปล่า
แล้วเขาบอกหรือเปล่า ว่าเขานึกเคียนอะไรขึ้นมา
ผมกับหลานอินไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะครับ
เป็นน้าเป็นหลานกันยังไง แล้วเรื่องสำคัญภายในบ้านอย่างเงี้ย ถ้าไม่ช่วยกันดูแล แล้วจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ผมจะปรับปรุงตัวครับ
หลานสาวคุณกำลังทำอะไร
ก็ เขาคงจะจัดบ้านเฉยๆนะครับ จริงๆนะครับ
คุณสมบูรณ์ ฉันกำลังสงสัยนะ ว่าหลานสาวคุณ กำลังค้นหาพินัยกรรม
เรื่องราวหัวใจ